อสุกแล้วใช่ไหมมะเขือสุกแล้ว
ใช่
โอเคเอาคิดตังค์หน่อยคิดตังค์เท่าไหร่เนี่ยอ่ะเปิดเครื่องก่อน
บาท
เปิดเครื่องก่อนอ่ะ เอายิงยิงด้วยยิงแบบเซเว่นเลยอะยิงด้วย ยิงเป็นไหมเนี่ย
เป็น
ไหนไหนดูสิ อ่ะยิงยังไง อ้าวหยอก
กลับเป็น
กดเป็นโอ้สุดยอด
อันนี้ เอากลับดับไปอันนี้
อ้าวกดอีกอะไรอีกใส่ตะกร้าเลยไหนอันไหนที่
อันนี้
อันไหนที่
อ่าไปไหน
อ้าวหาย เอาหายเปิดเปิดใหม่เปิดใหม่ ก็หยอรู้กันล่ะว่าเปิดตรงนั้นเอาปิดตรงนั้นเอ้ย ของใครเนี่ยของใคร
ค่ะแม่แม่หนู
ของ
แล้วแม่แม่ไม่ชี้
คิดว่าของพี่บ้า
ใช่ไหมค่ะแม่แม่น่ะ
เอา
พี่ว่าแบ่งกัน
อ๋อแบ่งกันโอเค
ที่มันมันร้อน
อ๋อเดี๋ยวไปแบมร้องใช่ไหม
ร้อนให้เลย
ร้องไห้เสียใจ เสียใจไหม
แม่ แม่ เรื่องคนเล่น
ใช่ไปซื้อของเล่นมา
จะให้เล่นใบหมอ
โอเค
ซื้อใบหมอมา
อ่ะ อ่าโอเค
แต่อันนี้หมากับปากหมากับปาก
อ่า โอเค
ออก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 
เอาเอา bye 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 ทุกคนก่อน bye bye ทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดอะไร กดไลค์
นะ
ค่ะ